ลัคนาราศีมังกร พระราหูย้ายครั้งใหญ่ ได้เทวีโชค เงินดีมาก มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และรวยสุดๆไปเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคุณเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ ไปผูกดวงมาก่อนนะครับ ลัคนาสถิตมังกรครับ มาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นยำมากๆครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าดาวราหูเราเนี่ยครับ โคจรอ่อนกำลังครับ ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรียกว่ากินเวลาหลายปีนะครับ มากกว่า ห้าหก ปีอีกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับที่ผ่านมา นี้ไหมครับ เจ๊ง จน กระเป๋าแบน แฟนทิ้ง หนี้สิน พลุงพลัง แบบนี้เลยนะครับ เป็นกันอยู่ใช่ไหมครับ ช็อตเงิน เงินรั่วเงินไหล เก็บเงินไม่อยู่ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เราต้องเจอ โอ้โห เรียกว่าเครียดแบบสุดๆมาแล้วครับ แต่ก็ต้องบอกครับว่าพระราหูย้ายครั้งนี้ครับ ขอ แสดงความยินดีเลยนะครับ เนี่ย congratulation แบบสุดจิตสุดใจเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปคุณจะกลับมายืนหนึ่งกลับมารวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ เพราะอะไรครับ นี่แหละครับ ไปฟังกันเลยครับ ดาวราหูย้ายครับ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วนะครับ และอยู่ยาวไปปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนครับ ก็อยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวราหูครองตำแหน่งทั้งเทวีโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาราชินี ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง และนอกจากนั้นครับ ยังได้อัมพุอุดมเกณฑ์ครับ อัมพุคือภูโม ชีโวโสโลและโสลา พันธุและปุตตาและสุภาวาสำคัญครับ เพราะดาวราหูครับ ไปอยู่ในภพพันธุครับ ได้อุดมเกณฑ์ก็คือจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พร้อมกับโชคได้สองตำแหน่งครับ จะมีรายได้แบบเบิ้ลๆเข้ามาอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญคือดาวราหูคือดาวการเงินของชาวมังกร นะครับ เพราะฉะนั้นเงินทองมีมาแน่นอนฟื้นแน่นอนดีขึ้นแน่นอนนะครับ ตรงนี้และไปอยู่ในภพพันธุอีก ก็ส่งผลให้มีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน ได้รถ ที่ดิน ซื้อขายเจรจาติดต่อประสบความสำเร็จ บวกกับดาวราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์ครับ สื่อโซเชียลต่างๆทุกแขนงนะครับ เราต้องนำมายุกประยุกต์นำมาใช้นะครับ แล้วเงินทองก็จะมาเยอะแยะมากมาย และพอเป็นเทวีโชคต้องทำยังไงครับ ก็ต้องไปสื่อสารเจรจาติดต่อพบปะเพศหญิงเป็นหลักครับ เพราะเพศหญิงหรือนารีจะให้โชคหรือจะอุปถัมภ์ครับ เช่นแม่แฟนที่เป็นผู้หญิงญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงคนรู้จักเราที่เป็นผู้หญิงเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงครับบอกเลยจะส่งอิทธิพลจะส่งผลดีให้กับการเงินเราครับจะทำให้เราได้เงินมาง่ายขึ้นครับเห็นไหมครับดีขนาดนี้ครับใช้วิธีนี้ได้เลย และได้มาไม่ได้ได้ทางเดียวด้วยพอเป็นอุดมเกณฑ์ก็มีหลายทางจากที่เคยฝืดเคืองกลับมาหาเงินคล่องขึ้นดีขึ้นโอ้โหเรียกว่าจังหวะเรามาแล้วครับสามสิบมีนาดีใจด้วยจริงๆนะครับ และนอกจากนั้นครับข่าวดีคือว่ามฤตยูจะย้ายอีกครับมฤตยูคือดาวเลขศูนย์เนี่ยแหละครับย้ายวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับ ย้ายออกไปเลยนะครับจะไม่มารบกวนดาวการเงินเราแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาเดือนมีนาเมษาใช่ไหมครับอยู่ไม่อีกกี่เดือนครับอีกสามเดือนกรกฎาคมมฤตยูย้ายอีกราหูจะส่งผลดีกับเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเพราะฉะนั้นนะรู้ไว้เลยครับว่าการเงินเราจะขึ้นแบบติดจรวดเลยนะครับอันนี้ดีใจด้วยครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่า ดาวราหูคนเราเนี่ย ก็ยังมีตอนเกิดอีกนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับถึงจะบอกได้ไงครับว่า เออจะได้มากได้น้อยนะหรือต้องทำอย่างไรเนี่ยผมบอกได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้คำทำนายว่าดาวราหูตอนเกิดสถิตสิบสองราศีสิบสองเรือนภพครับที่จะส่งผลให้เราเพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้แล้วรอฟังได้เลยใครยังไม่รู้ไปผูกดวงนะครับและพอเราอยู่ลัคนามังกรเราไปดูเลขแปดนะครับว่าไปอยู่ช่องไหนราศีไหนครับแล้วมาฟังตามนี้กันได้เลยครับ อันนี้ครับผมจะเริ่มนะครับที่ดาวราหูครับสถิตราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูคือดาวการเงินไปอยู่ในภพสหัชชะมาตั้งแต่เกิดเนี่ยได้ทั้งเทวีโชคและอุดมเกณฑ์เป็นยังไงครับก็ต้องเดินทางเจรจาติดต่อขับรถอ่านะครับแล้วจะได้เงินเงินทองจะเข้ารัวๆอ่าพยายามพาผู้หญิงติดรถไปด้วยหรือเจรจาติดต่อกับเพศหญิงนะครับและดาวพฤหัสก็จะจรมาเจอพระราหูอีกเขาเรียกพระฤหัสกับราหูคู่ค้าขายมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจร่วมกัน นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จ ได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เรียกว่าเดินทางแล้วรวยเดินทางแล้วมีโชคครับหรือเสี่ยงโชคจากการเดินทางฝากเพื่อนซื้ออะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วบวกกับโลกออนไลน์ด้วยนะทำโซเชียลเยอะๆครับ เอามาประยุกต์ใช้ทั้งทางตรงและทางอ้อมจะดีแน่นอนครับ ต่อมาครับ ดาวราหูตอนเกิดสถิตราศีเมษมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้นี่พื้นดวงเดิมดีอยู่แล้วครับเป็นเทวีโชคอุดมเกณฑ์ตั้งแต่เกิดจรมาเป็นเทวีโชคและอุดมเกณฑ์อีกโอ้โหแปลว่ารายได้ดีอยู่แล้วกลับมาดีขึ้นอีกรวยแบบ สุดๆไปเลยครับอันนี้รวยของจริงเนี่ยครับถ้าพื้นดวงอยู่ตรงนี้แหละผมกล้าพูดเลยครับว่า ปีนี้คุณจะรวยมากๆครับมั่งคั่งได้บ้านได้รถที่ดินสมหวังทุกเรื่องทุกอย่างนะครับในเรื่องการเงินนะครับก็ลุยเลยหรือไปเจรจากับที่บ้าน นะกับญาติพี่น้องพ่อแม่มากขึ้นครับเขาจะมีส่วนช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองครับหรือทำบ้านให้ดีๆทำบุญบ้านอะไรอย่างนี้นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านบ่อยๆครับ เลขบ้านเลขรถออกบ่อยอีกถูกอีกได้โชคได้เงินได้ทองเห็นไหมต้องทำอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวราหูตอนเกิดครับสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับอยู่ในภพปุตตะครับ ปุตตะเนี่ยแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจครับนี่แหละครับเห็นได้ชัดเลยเพราะตำแหน่งเป็นนิจแปลว่าอ่อนกำลังหรือเสื่อมหรือนิดๆหน่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้เยอะๆเนี่ยต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่านะครับ แล้วก็ต้องทำเองด้วยบวกกับบริวารอีก นะครับบริวารเนี่ยต้องมาช่วยในการทำมาหากินถึงจะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้บ้านได้รถนะครับ แล้วก็จะต้องทำหลายเท่าหลายตอนหรือซิกแซกพลิกแพงอยู่ตลอดเวลาครับเห็นไหมครับนี่แหละคือดวงชะตาเราครับเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เป็นกำลังใจให้ถ้าขยันได้อย่างแน่นอนแล้วอยู่ในบ้านดาวศุกร์ยังไงครับต้องยิ้มแย้มแจ่มใส entertain เข้าไว้ครับนะและกลางคืนด้วย มีจะมีส่วนช่วยให้เราได้เงินเยอะแยะครับนะจะคิดอะไรดีๆออกช่วงค่ำคืนครับ ต่อมาครับ ดาวราหูสถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวการเงินแล้วเนี่ยไปเป็นอริครับแก่ดวงชะตาโอ้โหบอกเลยมีหนี้สินเยอะแยะมากมาย นะครับอยู่ในบ้านผู้ศัตรูอีกระวังคดีความด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ ข่าวดีก็คือโคจรได้เทวีโชคและอุดมมรรคเกณฑ์ก็แปลว่าจะดีขึ้น ที่ฝืดที่เคืองก็จะหาเงินมาปลดหนี้มาใช้จ่ายใช้สอยได้มากขึ้นแต่ถ้าอยากจะรวยเนี่ยก็ต้อง เรียกว่าทำเป็นสองเท่าสามเท่าครับเพราะดวงเรามันเหมือนคนอื่นเขาทำห้าสิบบวกห้าสิบได้ร้อยใช่ไหมครับแต่ของเราทำห้าสิบบวกสิบบวกห้าบวกสิบบวกสิบบวกห้าบวกสิบบวกไปสักห้าหกครั้งครับก็จะได้ร้อยเหมือนกันเห็นไหมก็ต้องทำมากกว่าคนอื่นสองเท่าสามเท่าครับแล้วจะได้ครับและแนะนำเลยนะครับดาวการเงินเป็นอีกจะได้มาจากการแก้ปัญหาครับ เนี่ยถ้าใครเป็นช่างซ่อม เป็นช่างตกแต่งต่อเติมแก้ไขแก้ปัญหาอยู่แล้วไปทำเลยครับทำใน field นี้นะครับเงินทองคุณจะเข้ามาง่ายดายและมารัวๆเลยครับแปลว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเสนองานให้เราทำแล้วเราก็ทำแล้วเราก็แก้ได้แล้วเราก็ได้เงินได้ทองครับสำเร็จร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับ ดาวราหูครับไปสถิตอยู่ราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรครับ ไปอยู่บ้านพระจันทร์เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะเราจะต้อง service mind ให้ดีนะ service mind ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะห้ามโกรธห้ามงอนนะถ้างอนแล้วเงินจะไม่มาเลยนะเพราะดาวการเงินเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทด้วยนะครับไม่ได้โดดเด่นนะ นะเป็นจุดที่จะเราจะชอกช้ำโดนหลอกโดนโกงเสียหายเพราะคู่อ่าเพราะฉะนั้นดวงนี้นะครับ ได้เงินเนี่ยก็ไม่ควรจะไปทำอะไรร่วมกับหุ้นส่วนกับใครนะครับต้องได้มาจากตัวเราเองน้ำพักน้ำแรงเราเองแต่ดาวราหูเล็งลักเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านก็มีดีคืออะไรช่างสังเกตจับผิดตรวจสอบกลางคืนออนไลน์โซเชียลเนี่ยทำไปเถอะครับนะทำแล้วจะได้ดีนะครับ รู้ไว้เลยว่าต้องแก้ปัญหาต้องซิกแซกต้องพลิกแพลงหน่อยต้องเหนื่อยหน่อยต้องทำมากกว่าคนอื่นหน่อยนะเพราะว่าพื้นดวงเดิมเรามันไปอยู่ใน จุดที่เป็นพินทุบาทแต่อย่างที่บอกแล้วครับจรมาเป็นเทวีโชคก็ยังจะได้บ้างแต่ถ้าทำสองเท่าสามเท่าอันนี้ได้เยอะอย่างแน่นอนครับนะถึงจะได้เป็น มือสองอะไรแบบนี้นะบ้านมือสองรถมือสองอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้เหมือนกัน ต่อมาครับ ดาวราหูครับ ไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ หรือราศีสิงห์ครับ มาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าจะแนะนำครับไปทำงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลครับ เช่นเราเกิดกรุงเทพไปทำต่างจังหวัด เราอยู่ต่างจังหวัดมาทำในกรุงเทพ หรือเราไปทำเกี่ยวกับต่างประเทศไปเลย อันนี้จะดีมากๆนะครับ นะ และได้ตำแหน่งเป็นปุปุปะปะหรือประเกษตรด้วยนะครับ ตรงนี้ แปลว่าถ้าเราทำเท่าเดิมก็ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะได้เทวีโชคก็ต้องทำแบบ สองเท่าสามเท่าเหมือนกันครับ แล้วเราจะได้และพยายามช่วงเวลานี้ครับหลังสามสิบมีนาไปแล้ว พยายามติดต่อเจรจาผู้หญิงเข้าไว้ครับ เพราะเขาจะให้โชค ให้ลาภ ให้ทำให้เราง่ายขึ้นเหนื่อยน้อยลงครับ เพราะรู้เลยว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วครับ นะแต่ตอนนี้จะเบาขึ้นจะดีขึ้น แต่ถ้าขยันเป็นสองเท่าสามเท่ายอมเหนื่อยอีกรอบนึงเหนื่อยแบบสุดๆนะอันนี้ย้ำไว้เลยคุณรวยแบบสุดๆได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับ ดาวราหูครับ สถิตอยู่ในราศีกันมาตั้งแต่เกิดนะครับไปอยู่ในภพสุภะแล้วครับ อ่าและเป็นเล็งกระดาวพฤหัสที่จะจรมาวันที่แปดเมษายนด้วยอันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับมีการเจรจาค้าขายติดต่อมากขึ้นแต่ก็ต้องบอกครับว่าดาวราหูเราไปอยู่ในบ้านดาวพุธคู่ศัตรูครับพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ แต่ก็ภพสุภะคืออะไรก็ยังดีครับยังมีมุมแห่งความสำเร็จ นะได้เงินจากแดนไกลครับต้องไปทำธุรกิจไกลๆหรือถ้าใครทำออนไลน์ไปโพสต์ที่แบบ area ที่ไม่ใช่แถวบ้านเราอะครับไปเลยต่างจังหวัดเลยอีก area หนึ่งเขาจะเข้าถึงอัลกอริทึมมันจะจับได้ดีมากนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เข้าถึงแล้วคนแล้วก็จะสั่งเราแล้วเราก็ส่งผ่านโลจิสติกได้เลยนะครับหรือใครทำเกี่ยวกับต่างประเทศจะดีนะครับหรือดวงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์เรามากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผิวดำผิวเข้ม นะครับศีรษะ ศีรษะ หน้าผากกว้างแล้วกันอ่าหัวเถิกศีรษะเถิกอะไรอย่างเงี้ยนะผมน้อยอเกษาคือผมบางอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ และช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงเวลา prime time นะจะหาเงินได้เยอะครับ ทำตามนี้รับรองครับร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับ ดาว ราหูเดิมนะครับตอนเกิดสถิตราศีตุลครับอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเรือนกรรมะการงานเลยนะแต่ที่สำคัญได้เป็นราชาโชคนะ พื้นเดิมมันดีอยู่แล้ว ราชาจรเป็นเทวีเนี่ยโอ้โหได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยดีตลอดครับร่ำรวยมากๆรวยสุดๆรวยจากอะไรรวยมาจากการทำงาน ขยับขยายกิจการการงานลุยเลยหรือจะมาทำในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นไปลงในเมตาเวิร์สไปเลยก็ได้จักรวาลนฤมิตอะไรแบบนี้นะครับทำก่อนรวยก่อนนะอันนี้บอกไว้เลย นะทำในโลกโซเชียลเยอะๆมากขึ้นนะครับ ทำช่วงกลางคืนด้วยกลางคืนจะเป็นช่วงที่เข้าถึงมากขึ้นหรือคิดไอเดียอะไรออกก็ทำไปเลยนะครับ แหมเรียกว่าดีมากๆครับและรายได้จะเข้ามาแบบเบิ้ลๆเลยครับหลายทางอย่างแน่นอนครับเน้นมาจากการทำงานหรือเสี่ยงโชคก็เอาเลขที่ทำงานเล่นหรือเอาเลขที่ได้จาก เราไปติดต่องานลูกค้าไปติดต่องานลูกค้าบ้านเลขที่อะไรตรงนั้นไปเสี่ยงโชคครับมีมุมจะถูกครับ อ่านี่รู้ไว้เลย แล้วอันนี้ครับแต่แต่แต่นี่คือดีสุดๆเลยนะครับ ดาวราหูสถิตราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอุดแปลว่ามากมายยิ่งใหญ่ร่ำรวย สองไปอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จอันนี้จะได้มาจากการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์จะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลแจ็คพอตนี่บอกได้เลยนะถูกแน่ๆแล้วก็พื้นดวงดีจรมาดีซื้อกับผู้หญิงเยอะๆนะครับ เอออะไรเลขที่เราชอบเลขที่เราต้องการซื้อตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ไปไหว้พระราหูทรงครุฑ ได้เลยนะครับอยู่ที่วัดเจ้าอามยิ่งดียิ่งเสริมดวงปังๆเข้าไปอีกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โอ้โหอันนี้คือ บอกเลยใครดาวราหูอยู่ตรงนี้ได้อยู่มังกรเนี่ยนะ ดีที่สุด ดีในสามโลกเลยก็ว่าได้ครับรวยแบบสุดๆอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับ ดาวราหูสถิตราศีธนูครับตั้งแต่เกิดนะครับอันเนี้ยดาวการเงินไปอยู่ในเรือนวินาศครับเห็นไหมครับวินาศมันไปไกลๆต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหา นะครับซิกแซกพลิกแพลงมีแผนสำรอง แล้วก็ต้องทำผ่านโลกออนไลน์ถ้าเราไม่ต้องเป็นออนไลน์ก็วินาศมันไกลมันเจอกันไม่ได้แต่เรามีอินเทอร์เน็ตมีออนไลน์ครับทำให้เราได้เจอกันได้เจอกันเขาก็เห็นเราเห็นเราก็ได้เงินไงครับเห็นไหมใครดวงการเงินเป็นวินาศให้ทำในโลกออนไลน์ครับแล้วจะได้ผลดีนะครับ และจรมาเป็นเทวีโชคนี่แหละก็จะได้เงินได้บ้านได้รถจากตรงนี้นะครับและพยายามเก็บด้วยนะไม่ใช่ใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับนี่แหละพอดาวการเงินมาอยู่ในเรือนพันธุนะ แปรรูปทรัพย์สินคืออะไรได้เงินมาเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับจะมั่นคงจะ ดีจะรวยครับอ่ารู้ไปเลยทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับดาวการเงินครับ โอ้โหอันนี้เรียกว่าอยู่ในราศีมังกรบ้านเราเลยทับตัวเราตั้งแต่เกิดได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงครับ เห็นไหมครับเงินจะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตครับจะต้องเล่าโลดโผนโจรทะยานบู๊ฝ่าฟันลากเลือดและรู้จักประยุกต์และต่อยอด apply ครับ เนี่ยทำไปเลยเงินทับตัวหาเงินเก่งอยู่แล้วเป็นนักลงทุนอยู่แล้วเงินไปอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าลงทุนเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินยิ่งดียิ่งร่ำยิ่งรวยเป็นจังหวะที่เงินมันจะมาง่ายขึ้นครับที่ผ่านมาเราเหนื่อยลากเลือดแทบตายครับแต่จังหวะนี้ จะได้ง่ายขึ้นและอาศัยเพศหญิงเป็นสะพานเป็นคนกลางครับในการที่จะได้นะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยครับนี่ก็เป็นตำแหน่งที่ดีอีกตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับและตอนนี้ดาวเสาร์เห็นไหมครับก็โคจรทับลัคนาเสาร์เจอราหูคู่มิตรใหญ่ครับอันนี้รวยแน่ๆครับ อ่า นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือราหูก็จรมาดีอีกมีแต่ได้กับได้ครับนี่นะครับพื้นดวงต้องดูอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายครับฝากไว้ราหูสถิตราศีกุมครับตั้งแต่เกิดอันนี้ก็ดีงามพระรามแปดเลยนะเพราะว่าดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นของตนมั่นคงมีเงินดีอยู่แล้วช่วงเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังมีเงินให้ใช้แต่มันก็ฝืดหน่อยแต่พอจอมาเป็นเทวีโชคอุดมเกณฑ์นี่จบเลยครับร่ำรวยหาเงินหาทองใครมีห้องให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ยิ่งได้เยอะมากเป็นพิเศษใครขายบ้านขายรถทำธุรกิจด้าน อสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินโอ้โหรวยสุดๆนะทำผ่านโลกออนไลน์เก่งในโลกออนไลน์อยู่แล้วหรือหากินไปต่างประเทศก็ได้เงินอีกนะครับทำต่อไปขยับขยายกิจการเลย แบบไม่รวยปีหกห้าก็ไม่รวยปีไหนแล้วนะครับมันต้องรีบทำเลยนะครับนะอันนี้คือบทสรุปอ่าสิบสองเรือนภพนะครับว่าต้องได้จากแนวไหนนะครับให้ทุกท่านไปฟังและประยุกต์ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ใครฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็ลอกก่อนไงครับ ที่สำคัญครับ ใครฟังแล้วกดติดตามกดกระดิ่งทันทีเลยนะครับอาจารย์เกตนะครับขอนำผลบุญนะครับที่ทำมาใน อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะครับขออวยพรให้ราหูย้ายครั้งนี้รวยมากๆมีโชคลาภสำเร็จสมหวังตลอดไปเลยครับ แต่แน่นอนครับก่อนจากกันไปอาจารย์เกตมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงเราเองครับ หนึ่งเดียวในโลกไม่ซ้ำใครครับและมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านได้แล้วนำไปสวดเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นมีสีมงคลเป็นพื้นหลังให้สีอะไรไปสีนั้นคือสีนำโชคครับนำไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้นะครับทุกอย่าง ที่เราออกแบบได้ออกแบบสีได้ไปใช้เลยครับและจะสำเร็จรวยได้เร็วขึ้น สามรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริง เราก็จะได้ฟังคลิปอาจารย์ได้ถูกต้องไงครับก็แม่นยำมากขึ้นรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงและบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วนะครับ เวลาเราไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงตรงนี้ใส่ไปเลยนะครับ แล้วนำไปทำบุญอธิษฐานขอพรจะสำเร็จสำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับที่เราเคารพนับถือครับหรือนำไปไว้ในห้องพักโอ้โหดวงจะแข็งเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาดีขนาดนี้ก็บูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับทำยังไงครับก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับมี at sign ด้วยนะครับทักว่าสั่งภาพดวงแล้วก็บอกเลยครับชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับและโอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับอาจารย์เกตคนไหนทำครบก่อนทำส่งให้ก่อนทางไลน์ได้เลยนะครับตรงนี้ และสุดท้ายครับ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการบุคคลยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้ทุกอย่างครับจะแก้แบบไหนช่วงเวลาไหนจะดีมีบอกได้ครบหมดเลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign Great เทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา